สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกล่องสุ่มซันนี่แองเจิลบอกเลยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากอะ่ะ คือแบบซันนี่แองเจิลอะ่ะ คือไม่เคยเปิดกล่องสุ่มอะไรแบบนี้เลย แต่ว่าเปิดกล่องสุ่มทั้งทีคนที่ซื้อมาให้ก็อยู่นี่แล้ว ดื้อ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 แม่ฝนเจ้าของช่องเอง <laughs> ถึงเวลาแกะแล้ว จะแกะข้างล่างเหมือนเดิม อุ้ย เปิดเลย มันไม่มีการ์ดใช่ไหม มันเฮ้ยอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นหูอ่ะ หูเหรอ ถ้าเป็นหูก็จะมีโอกาสเป็นตัวนี้กับตัวนี้สองตัวนี้
ให้เขาดู
แกะเลยละกัน ช้าง